สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่พี่ขาสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะแล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ ก่อนอื่นนะหนูมาใช้ให้พี่ๆนะคะ ชมช่องทางการติดต่อกันก่อนเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะ วันนี้พระนะคะมีทั้งหมดสี่แถวนะคะพี่นะก็มีราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักร้อยนะคะ หลักหลายหลายพันนะคะ พี่ๆค่ะก็ตามหน้าพระนะคะ ก็พระนะคะน้องยุ้ยนะแบ่งปันนะคะ เป็นราคาเบาๆบางๆนะคะพี่นะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้พระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ พี่ๆค่ะ อ่า รายการแรกนะคะ หนูเอา สองพัน นะคะ พี่ๆค่ะ เอา สองพันสองร้อย เนาะพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ อันนี้เป็นราคาแบ่งปันให้นะคะ วันนี้นะคะหนูเดินทางนะคะ แต่ว่าใครสนใจปิดพระนะคะ ก็โทรมาหาน้องยุ้ยได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า อ่ะ รายการแรกหนูขอเป็น สองพัน นะคะ จัดโปรให้นะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหนุมานนะคะ รายการนี้เป็น หนุมานนะคะ เหรียญเงินนะคะ แล้วก็ลงยานะคะ พี่วิขาเดี๋ยวสักครู่นะคะ เหรียญหนุมานนะคะ เนื้อเงินนะคะ ลงยานะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ เป็นของอ่าหนุมานหลวงพ่อกุลนะคะ พี่นะ วัดพระนอนนะจ๊ะพี่จ๋านี่หน้าพระเป็นเหรียญเงินนะคะ แล้วก็ลงยานะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ อ่า รายการนี้หนูขอ สี่พัน นะคะ พี่นะ เหรียญแท้นะคะ คมนะ สวยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ แล้วก็หน้ากากทองคำนะคะ พี่ๆค่ะ โอ้โห บอกก่อนนะว่าองค์นี้นะ ไม่ธรรมดานะ สวยมากนะคะ หนูเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ พระเนื้อเงินนะคะ แล้วก็หน้ากากทองคำนะคะ ลงลงยานะคะนี่ สวยจริงๆนะ เหรียญแท้นะคะ คมนะคะ สวยนะจ๊ะ พี่ๆจ๊ะ รายการนี้หนูเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ นี่เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ บางท่านนะคะอยากให้ของขวัญนะคะกับลูกหลานนะคะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะ ซื้อพระนะคะเป็นของฝากก็ได้นะคะพี่ๆค่ะ นี่รายการถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้นะคะเอา สี่พัน นะคะพี่ๆค่ะ ก็เป็นเหรียญเหรียญเอ่อเดี๋ยวสักครู่นะคะหนูดูนะอ่ะเหรียญหลวงปู่สุขนะคะเอา สี่พัน เอา สี่พันสอง แล้วกันนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ก็จัดโปรให้นะคะ รายการนี้นะคะนี่ด้านข้างเนี่ยเป็นกรอบนะคะ กรอบเงินแท้นะพระแท้ด้วยนะคะ ปกติก็ขาย สี่พันห้าร้อย ห้าพัน นะคะพี่นะ ก็หนูจัดโปรให้นะจ๊ะรายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ เอา สี่พัน นะคะพี่นะ หลวงปู่จีนนะคะ แข้งหมอนลงรัก แล้วก็ปิดทองด้วย อ่า ลงรักปิดทองนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ หนูให้ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ พระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ นี่ อยู่ในกรอบเงินนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นนี่ได้มาสององค์นะคะ บ้านนี้ให้มาสององค์นะ แบ่งมาสององค์นะคะ เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทละกันนะคะ พระซุ้มกอนะจ๊ะ นี่มีใครไม่รู้จักบ้างนะ พระซุ้มกอนะคะ พิมพ์ เอ่อ อันนี้เป็นพิมพ์ลวดลาย มี มีลายกระหนกนะจ๊ะ พี่พี่จ๋า มีสององค์นะคะ แบ่งให้สององค์นะคะ รายการที่หนึ่งนะจ๊ะ รายการที่สองนะคะ หรือ โอ้โห อันนี้รายการที่สองสวยนะ ก็เราบอก หนึ่งพันแปดร้อย ไปแล้วนะ ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะจ๊ะรายการถัดมานะจ๊ะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ มาพร้อมรูปถ่ายนะคะ ก็หนูเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทละกันนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ สิงสามขวัญนะคะ แล้วก็มีรูปถ่ายหลวงพ่อท่านนะคะ อยู่ในกรอบนะ อันเดียวกันนะคะ ก็ฝ่ามือหนูนะ นี่ต้องให้เห็นภาพนะคะ ว่าไม่เล็กนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า รายการถัดมานะคะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะจ๊ะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัย หน้าพระผ่านการใช้งานนะ โหเก่าไม่เก่าพี่ดูตรงห่วงนะ นี่ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ นี่ โอ้โห หน้าพระผ่านการใช้งานนะคะ สึกหรอนะ ดู ดูมีมนต์ขลังมากๆนะคะ ดูมีเสน่ห์นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเม็ดแตงหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ พี่ๆขานี่ มีองค์เดียวด้วยนะคะ ได้มาองค์เดียวนะ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เนื้ออัปปาก้านะจ๊ะ อยู่ในกรอบนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ พี่ๆขาอันนี้ใครจะให้ผู้หญิงนะ ก็ ก็โอเคนะ เพราะว่าเม็ดแตงนะ เป็นพระองค์ที่ไม่ใหญ่นะคะ นี่ หรือว่าเราจะให้ผู้ชายหรือเด็กก็ได้นะคะ นี่หน้าพระเป็นเนื้ออัปปาก้านะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองโพนะจ๊ะ พี่ๆจ๋ารายการถัดมานะคะ รายการนี้เป็นจอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่นะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะ วัดหลักสี่นะคะ โอ้โห หน้าปลาสวยมากนะคะ ไม่ได้สวยธรรมดานะ สวยมากนะคะ หลังยันนะคะ เป็นหลังยันแปดนะจ๊ะ ตัวหนังสือนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นแท่งคมนะคะ สวยงามนะคะ พี่นะ ตัวหนังสือนะจ๊ะ รายการนี้หนูเอา สามพันเจ็ดร้อย แล้วกันนะพี่นะ หลวงปู่ขาวนะคะ นี่ เอาอย่างนี้ก็จัดโปรให้ลูกค้านะ จริงๆก็ต้องขาย สี่พัน สี่พัน กว่านะคะ ก็จัดให้เอา สามพันเจ็ดร้อย บาทนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า รายการถัดมานะจ๊ะ ก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะคะ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพ่วงนะคะ เอา สองพันสองร้อย ดีกว่านะพี่นะ ขายง่ายขายไวนะจ๊ะ เอา สองพันสองร้อย บาทนะคะ นี่พระสวยมากนะ พิมพ์แท้ดูง่ายนะคะ เดิมๆนะ ก็ช่วงบ่ายๆนะคะ ช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะ เรามาเจอกันอีกหนึ่งช่องนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หลวงรูปรูปปั้นนะคะ รูปหล่อนะ หลวงพ่อโมนะคะ รายการนี้อยู่ในกระเช้าเงินนะคะ พี่ๆขา นี่ นี่ เอา สามพัน นะคะ สำหรับรูปปั้นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อโมนะคะ รายการถัดมานะจ๊ะ เป็นงบน้ำอ้อยนะจ๊ะ นี่ หนูเอา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ สำหรับงบน้ำอ้อยนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินแบบนี้นะจ๊ะ พี่ๆจ๋า นี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะจ๊ะเป็นเนื้ออัปปะก้านะคะเอา สองพัน นะจ๊ะด้านหลังนะคะก็จะเห็นว่าเป็นหลังหนุมานนะคะออกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะปี สองหนึ่ง นะจ๊ะ เอา สองพัน บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะราคานี้รวมรวมส่งแล้วนะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะพี่เนาะวันนี้เป็นวันเสาร์นะก็หนูต้องส่งพระได้วันจันทร์นะคะพี่นะ เพราะว่าวันนี้เดินทางไปจังหวัดเลยนะคะกว่าจะถึงบ้านน่าจะเป็นช่วงมืดเลยนะคะแล้วก็ ไปรษณีย์แถวบ้านปิดวันอาทิตย์นะคะหนูขออนุญาตจัดส่งเป็นวันจันทร์นะคะนี่ เอารายการนี้นะคะเอา สามพัน บาทนะคะเป็นพระหลวงพ่อทานะคะวัดพเนียงแตกนะคะอยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าอยู่ในกรอบเงินนะคะอย่างที่น้องบอกนะคะโอ้โหนี่หลวงพ่อทารายการนี้แท้ดูง่ายนะพิมพ์ชัดลึกนะคะอย่างที่หนูบอกนะคะพี่นะพระเนี่ยก็จะมีหลากหลายรายการนะคะมีหลักราคาหลายหลายพันนะคะรวมทั้งหลักร้อยด้วยนะคะก็คือถ้าเราพูดตรงๆก็ตามสะดวกนะคะพี่ๆนะตามสะดวกนะคะ หนุมานหลวงพ่อสุนนะคะวัดสารกุลนะคะรายการนี้เอา ห้าพันห้าร้อย นะคะสำหรับพระหนุมานหลวงพ่อสุนนะคะโอ้โหพุทธศิลป์ท่านสวยงามมากนะคะนี่ อุ้ยขอประทานอภัยนะจ๊ะมือเดินกล้องนะ รายการถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะรายการนี้นะคะ นี่นะพี่นะ บอกเลยว่าพระสวยมากรายการนี้เป็นเอ่อ เงินนะคะเงินชุบทองนะคะพี่ค่ะ นี่ เอา สามพัน บาทนะคะพระโอ้โหพระเก่าๆนะ คือหนูก็เปิด search หาข้อมูลนะคะแต่ว่าหนูไม่กล้าฟันธงนะ โอ้แต่พระสวยมากนะคะเอา สามพัน บาทนะคะ หนูซื้อมาก็เอาจริงนะ บูชามาก็แทบไม่ได้กำไรนะอันนี้เป็นราคาแบ่งปันกันนะคะ แต่หนูดูสวยนะคะแท้นะ รายการถัดมานะคะรายการถัดมาเป็นหลวงพ่อไปนะคะวัดกำแพงนะจ๊ะสายเหนียวฝั่งทนนะคะหลวงพ่อไปรายการนี้นะคะหนูขอ สามพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่พี่จ๋าหลวงพ่อไปนะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะโอ้โหโคตรเก่านะพี่นะดู ดูนะคะนี่ นี่ บอกก่อนนะคะว่าอันนี้จริงๆหนูพูดราคาผิดนะหนูพูดไปแล้วนะพี่นะไม่เป็นไรค่ะ ก็เผื่อเนาะไปไปไปทัวทัวกับองค์อื่นนะคะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะอย่างที่น้องยุ้ยบอกนะคะน้องยุ้ยแจ้งราคาไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไร รายการถัดมานะจ๊ะเป็นแซยิดนะคะเหรียญแซยิดหลวงปู่รอดนะคะวัดบางน้ำวนนะคะเอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะเหรียญแซยิดนะจ๊ะ นี่ เหรียญแท้นะคะพี่นะ ก็ได้มาจากพระบ้านนะคะรายการถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะหน้าพระเป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะคะด้านหลังพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นโอ้โหพระ หลวงพ่อผางนะคะพี่นะนี่บอกก่อนว่าโอ้โหเหรียญโคตรสวยนะนี่ เอา หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ จะเอา หนึ่งพันสองร้อย นะแต่เอา หนึ่งพัน บาทนะดูด้านข้างนะคะนี่ หน้าพระนูนนะคะด้านข้างนะมีมิตินะคะ ออกปีหนึ่งสองนะคะพี่พี่ขานี่ ด้านข้างนะคะเป็นเส้นขอบตัดนะเหรียญหลวงพ่อผางนะคะเอา หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะจัดโปรให้นะจ๊ะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่ วัดสะพานสูงนะคะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเหรียญแท้คมๆนะคะดูง่ายนะด้านข้างนะคะเราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนี่ แล้วตัวหนังสือนะชัดเจนมากนะคะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะราคานี้นะคะเป็นราคาพร้อมเอ่อพร้อมส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่โอนนะคะหรือไม่ก็พี่เก็บปลายทางนะคะน้องยุ้ยไม่ได้เก็บค่าบริการเพิ่มนะจ๊ะหลวงพ่อคงนะคะหน้าพระเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงนะจ๊ะพี่พี่จ๋า รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่โอ้โห หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับรายการเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่พี่ค่ะเหรียญแท้คมนะคะสวยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะพี่ๆขาเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญนี้นะคะหนูเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะคะอายุครบ เก้าสิบห้า ปีนะคะโอ้โหเหรียญแท้สวยนะคะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนี่โอ้โห เอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะนี่หลวงปู่สุขนะคะพี่นะเหรียญหลวงปู่ศักดิ์เอ่อเหรียญขอประทานอภัยนะคะเหรียญหลวงปู่สุขนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะจ๊ะหนูเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะหน้าพระคมๆสวยๆนะจ๊ะพี่นะลึกๆนะจ๊ะ รายการเอ่อถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่ หลังยันสี่นะคะรายการนี้หนูเอาแปดร้อยบาทนะคะหน้าพระเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะหนูหนูเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระเอ่ออ่าขอประทานอภัยนะคะมันมันแม่จะเข้าตานะคะน้องยุ้ยขยี้ตานะพระหลุดจากมือเลยขอประทานอภัยนะจ๊ะหลวงปู่หมุนนะคะนี่วัดบ้านจานนะจ๊ะหลวงปู่หมุนน้องยุ้ยเอา หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะพี่ค่ะเหรียญหลวงปู่หมุนนะจ๊ะ รายการถัดมานะจ๊ะยอดธงอยุธยานะคะเอาแปดร้อยนะคะพระยอดธงอยุธยานะจ๊ะพี่วิจ๋า ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะรายการนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะแท้เดิมๆนะคะเก่ามากนะคะเอาเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ พระแท้นะพี่นะแต่หนูว่าหนูเหมารวบกองมานะคะก็หยิบให้ลูกค้าดู เอาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะจ๊ะ รายการสุดท้ายนะจ๊ะพระอาจารย์นำนะคะพี่นะโอ้โหอาจารย์นำนะคะเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะเหรียญอาจารย์นำนะคะ นี่สาสนิมแดงขึ้นนะคะอยู่เต็มองค์พระเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ใครปิดพระไว้นะคะ มาจำด้วยนะจ๊ะแล้วก็สิ้นเดือนนะใครจะจ่ายก็ภายในหนึ่งเดือนนะคะกำหนดนะก็ท้ายคลิปนะคะก็ฝากช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะพี่นะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆนะคะราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยเองสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ